อ่ะดูซิว่าจะใจสลายกันต่อไหมนะครับ ติดตามกันต่อเลยข่าวบันเทิงเกาหลีใต้พี่ออมและโซอินไซด์ครับ
เอาละแฟนๆ คะเรามาจิกหมอนกันนะคะ <laughs> แซวเออแต่ว่าเขากำลังมีความสุขมากๆเลยนะคะ พัคแฮซูนั่นเองมีการเปิดเผยภาพพรีเวดดิ้งนะคะกับสาวรุ่นน้องนะเตรียมเข้าพิธีแต่งงานค่ะ มีข่าวตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมแล้วนะคะว่านักแสดงหนุ่มพัคแฮซูจะเข้าพิธีวิวาห์กับคู่หมั้นสาวเร็วๆนี้ ซึ่งล่าสุดคือมีการเปิดเผยภาพพรีเวดดิ้งของทั้งคู่ออกมาให้แฟนๆได้ชมกันแล้วด้วยล่ะค่ะ พัคแฮซูในวัย สามสิบเจ็ด ปีได้เผยว่าเจ้าสาวของเขามีอายุน้อยกว่า หก ปี โดยรู้จักกันผ่านการแนะนำของเพื่อน และพัคแฮซูและคนรักสาวของเขานะคะก็เดทกันมาราวๆ หนึ่ง ปีแล้วก่อนที่จะตัดสินใจเตรียมตัวแต่งงาน ด้านพักจียอนซึ่งเป็น wedding planner ของพัคแฮซูและว่าที่เจ้าสาวก็ได้มีการเปิดเผยถึงคอนเซปต์ของภาพ pre-wedding ว่าจะเน้นในเซตของความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ เพื่อเป็นการย้ำเตือนให้ทั้งคู่ได้หวนคิดถึงความรักในช่วงแรกๆที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนงานแต่งงานของทั้งคู่จะจัดขึ้นอย่างเป็นส่วนตัวในวันที่ สิบสี่ มกราคมปีหน้าค่ะ โดยมีเพียงเพื่อนสนิทและสมาชิกในครอบครัวมาร่วมงานเท่านั้น พัคแฮซูได้เดบิวต์เข้าสู่วงการบันเทิงในปี สองพันเจ็ด ค่ะ ซึ่งต้องใช้เวลานานหลายปีทีเดียวกว่าที่ชื่อของเขาจะได้รับการยอมรับ และได้มีโอกาสนำแสดงในซีรีส์เรื่องต่างๆ หลายเรื่องเลยนะคะ อย่างเช่น Prison Playbook ที่ออกอากาศเมื่อปีที่แล้ว ส่วนในตอนนี้นะคะ พัคแฮซูกำลังเข้าฉากถ่ายทำหนังใหม่หลายเรื่องค่ะ รวมไปถึง Quantum Physics และเรื่อง Hunting Time อีกด้วยค่ะ แหมก็ยังไม่ได้เห็นหน้าเจ้าสาวแบบเต็มๆนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน แต่ว่าภาพออกมาสวยงามมากเลยนะคะ ใครที่เห็นแล้วอาจจะนำไปเป็นไอเดียด้วยก็ได้นะคะ